Amazing Thailand Countdown 2020 ณ ไอคอนสยาม งานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สุดตระการตา บนสายน้ำเจ้าพระยา ณ ไอคอนสยาม งานเขาดาวยังเป็นทางการของประเทศไทย เวทีหลักแห่งเดียวในกรุงเทพมหานคร
4, 3, 2, 1. Happy New Year!
จุดหมายปลายทางสำคัญแห่งการท่องเที่ยว และเป็น Global Countdown Destination แลนด์มาร์คระดับประเทศของการเฉลิมฉลองค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ได้รับคำชื่นชมและแพร่ภาพการจัดงานจากสำนักข่าวดังทั่วโลก มหาปรากฏการณ์ผนึกกำลังหัวใจไทยของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไอคอนสยาม องค์กรพันธมิตร ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน ผู้ประกอบการ และชุมชนริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างปรากฏการณ์งานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ Amazing Thailand Countdown 2021 ครั้งยิ่งใหญ่ สุดตระการตา บนสายน้ำเจ้าพระยา เนรมิตความอลังการ ประกาศความเป็น National Iconic Landmark ได้อย่างเต็มภาคภูมิ และก้าวข้ามสู่ศักราชใหม่ 2021 อีกครั้งที่ความสว่างไสวของสายน้ำแห่งสยาม บนโค้งน้ำที่งดงามที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมอวดสู่สายตาชาวโลก กับงาน International Countdown ระดับโลก Amazing Thailand Countdown 2021 Magic Upon the River มหัศจรรย์ความสุขเหนือสายน้ำส่งความสุขผ่านพลุ7องค์ สุดตระการตา ฉาบผืนน้ำเจ้าพระยา ให้เรืองรอง สู่สายตาชาวโลกอีกครั้ง Big Hope ความหวังอันยิ่งใหญ่ สว่างไสวโชติช่วง Believe ความเชื่อมั่น ศรัทธา และมุ่งมั่น Brilliant Life สุขภาพดีทั้งกายใจไร้โรคา Beautiful World การจรรโลงโลกให้งดงามน่าอยู่ Blooming Wealth ความรุ่งเรือง ร่ำรวย เฟื่องฟู Be Together ความสามัคคี รวมพลังสร้างสรรค์โลก Best Begin จุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และกำลังใจหลั่งไหลไม่สิ้นสุด ความมหัศจรรย์ที่บันดาลความสุขส่งต่อกำลังใจไปทั่วถิ่นแดนสยามและทั่วโลก Amazing Thailand Countdown 2021 Magic Upon the River มหัศจรรย์ความสุขเหนือสายน้ำ 31 ธันวาคมนี้ River Park ไอคอนสยาม